สวัสดีค่ะ พบกับหมออ้อยเช่นเคยนะคะ วันนี้หมออ้อยมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีในรูปแบบใหม่ค่ะ 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม 2563 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรสิ่งที่ต้องแก้ไข และข้อควรระวังขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติค่ะ วันนี้จะมาพยากรณ์ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ชาวลัคนาราศีกุมการงานของท่านนะคะ ได้มีส่วนเข้าไปทำงานร่วมกับคู่ครอง หรือมีหุ้นส่วนเกิดขึ้นนะคะทำงานกับคู่ครองอะค่ะ มีชื่อมีเสียงจากการทำงาน เพื่อนให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ก็คอยช่วยเหลือ และอาจต้องเดินทางไกลเกี่ยวกับการงานด้วยค่ะ การเงิน ชาวลัคนาราศีกุม จะได้มาจากการทำงานนะคะ ทำงานก็คือได้เงิน ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินนะคะ ความรัก ชาวลัคนาราศีกุม มีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจ เอางานเอาการนะคะ แต่ว่าเอางานมาบังหน้า เพื่อได้พูดได้คุยกันนะคะ ในแวดวงของการทำงานค่ะเจอกันในแวดวงของการทำงานนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม สุขภาพร่างกายสำหรับเดือนนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลช่วงนี้สุขภาพท่านดีค่ะ โชคลาภ ชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ค่ะ ได้โชคใหญ่ ก็ถ้าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ให้ซื้อเกี่ยวกับบ้านเลขที่ที่ท่านอยู่อาศัยอะค่ะ แล้วก็สถานที่ที่ทำงานทุกชนิดเลยนะคะ ท่านทำงานอยู่ที่สถานที่แห่งใด ท่านก็ซื้อได้เลยค่ะ เลขเป็นใบเสร็จรับเงินหรือเลขโต๊ะเลขเบอร์ห้องโต๊ะเก้าอี้ที่ท่านทำงานนะคะ สามารถเสี่ยงได้เลยค่ะ เอาตรงนั้นละค่ะมาเป็นจุดขายเหรอคะ เสี่ยงดวงค่ะ เป็นจุดเสี่ยงดวงนะคะ ลองดูนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างนั้นค่ะ อุบัติเหตุ ดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมให้ระวังอุบัติเหตุในสถานที่ทำงานนะคะ เช่นสถานที่ที่อโคจร คำว่าอโคจรก็คือสถานที่ที่สุ่มเสี่ยง เช่นท่านไปเที่ยวตามผับตามบาร์ตามสถานที่เริงรมย์ต่างๆนะคะ นี่เขาเรียกว่าสถานที่อโคจร ซึ่งท่านจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายต้องระวังนะคะ ข้อควรระวังลูกหลานบริวารของท่านชาวลัคนาราศีกุมจะเจ็บป่วยนะคะ ลูกน้องก็แย่งผลงาน งานที่ท่านทำอยู่ลูกน้องก็แย่งผลงานไป เอาดีเข้าไว้แล้วก็เอาร้ายให้ท่านก็ต้องพิจารณาดูนะคะ และให้ระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านจะสูญหายด้วยนะคะ สุดท้ายนี้สำหรับวันนี้หมออ้อยก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านพบเจอแต่ความมั่งคั่งมั่นคง ร่ำรวยความสุขสมหวังจงบังเกิดแก่ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ